ครับสวัสดีครับผมช่างสันต์เขื่อนป่าสักนะครับผม เอาวันนี้มาคลิปนี้มาส่งงานอีกสามตัวนะครับผมจะมีของสามท่านนะครับจะมีของคุณทวนชัยนะครับคุณชาลีแล้วก็คุณมงคลนะครับผม อีกสามท่านนะครับตัวนี้ จะเป็นเมตรเจ็ดสิบหมดเลยนะครับ sniper จับขวานะครับผม จะมีจับขวาอยู่สอง จับขวาอยู่สองตัวแล้วก็จับซ้ายขวาอยู่หนึ่งตัวนะครับผม ก็ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวยิงให้นะครับผม เมตรเจ็ดสิบนะครับผมชุดนี้นะครับ สามตัวเลยนะครับผมท้ายดูรางดูนะครับผมราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะครับผมอุปกรณ์พร้อมยิงนะครับแถมลูกสามลูกนะครับท่อปั๊มเอหนึ่งชุดแล้วก็ยางสองคู่นะครับผมเป็นระบบไกเซฟนะครับผมที่แถมให้นะครับ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยว วิธีการประกอบนะครับผมจะมีน็อตไปใส่ท้ายปืนนะครับติดท้ายปืนจะมีอยู่สามตัวนะครับผม น็อตตัวยาวสุดให้ใส่บนนี้นะครับผมบนรางนะครับตัวสั้นใส่ใต้รางนะครับผมส่วนปีกนะครับผม ส่วนปีกให้เอา อ่าที่มี รูจุด stop ปมนะครับ stop ปมเชือกนะครับผมให้เอาไว้ฝั่งข้างล่างนะครับ อ่านะครับเป็นอย่างงี้นะครับเพราะว่าไว้ล็อกเชือกกันลื่นออกไปนะครับผมกันเลื่อนออกไปนะครับ เอาไว้ข้างล่างนะครับผมอย่าไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าถ้าไว้ข้างบนสายตัวนี้มันจะอยู่ข้างบนมันจะพันมันจะอันตรายนะครับ ก็ถ้าไว้ข้างล่างมันจะได้ปลอดภัยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาทดสอบยิงเป้าอยู่สามตัวนะครับเอ้ยสามเป้านะครับ ทดสอบด้วยยางสิบสองมิลลูกสามสิบห้าเซนนะครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ย้ายตรงนี้นะครับผม ครับมา ทดสอบนะครับระยะเป้าก็อยู่ประมาณที่ เก้าเมตรนะครับผม เก้าเมตร ครับเดี๋ยวมาทดสอบนะครับผมตัวแรกก่อนนับจากซ้ายมือนะครับขวดแรกเลยซ้ายมือนะครับผม ครับโดนนะครับเดี๋ยวเฉียดไปนะครับผม ก็โอเคนะครับส่งงานสามตัวนะครับผม สนสนใจก็ นะครับอ่า นะครับ สนใจก็สั่งสั่งทำหรือว่า ลองโทรมาสอบถามก่อนนะครับตอนนี้จะมีพร้อมส่งอยู่เหลืออยู่สองตัวนะครับผม ก็ความยาวจะเป็นเมตรแปดสิบนะครับผม ยาวกว่าเมตรเจ็ดสิบสิบเซนนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็สั่งจองหรือสั่งทำได้นะครับ ถ้าสั่งตอนนี้ได้ชันทันใช้หน้าหนาวแน่นอนนะครับผมปลาลอยดีช่วงนี้นะครับ ทุกปีนี้หน้าหนาวจะลอยดีมากนะครับ ก็ฝากผลงานปืนยิงปลาช่างสันในเพียงเท่านี้นะครับผมสนใจก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับผม ก็ โทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์มาขอชมรูปก่อนตัดสินใจซื้อก่อนได้นะครับผมขอบคุณมากครับ